เบอร์โทรที่เชื่อมต่อกับ Facebook อันเก่าเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เราต้องไปเพิ่มเบอร์ใหม่ก่อน แล้วค่อยไปลบเบอร์เก่าที่ไม่ได้ใช้นะคะ วิธีการเพิ่มกดมาหน้าเมนูแล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองเลยค่ะ แล้วก็ไปตรงดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีค่ะ กดแตะเข้าไป ให้กดคำว่า รายละเอียดส่วนตัว แล้วก็เห็นคำว่าข้อมูลติดต่อไหมคะ กดแตะเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มผู้ติดต่อใหม่นะคะ กดแตะเพิ่มผู้ติดต่อใหม่ แล้วก็เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกเพื่อเชื่อมต่อกับ Facebook เรานะคะ แล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปค่ะ เขาจะส่งไปที่อีเมลหรือเบอร์โทรนะคะ ให้เรากดไปที่ลองใช้วิธีอื่นค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาเชื่อมต่อด้วยอะไรบ้าง เช่น ให้ส่งไปที่อีเมล หรือให้ส่งไปที่เบอร์โทร ก็จัดการเลือกเลยนะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ รอ SMS นะคะ กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็กดคำว่าถัดไป กดปิดค่ะ นี่นะคะ เบอร์โทรมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง แล้วถ้าเราอยากจะลบเบอร์โทรอันไหนนะคะ ก็คือให้เราลบไปนะคะ กดแตะไปที่เบอร์โทรที่ต้องการลบค่ะ แล้วก็กดลบหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ